นี่คือไส้พะโล้ทอดนะครับ แล้วมาถึงอันนี้นะนี่คือกุ้งเจียนนะครับ นี่คือคะน้าไทย มันกรอบมันหวานมันไม่เหม็นเขียวเลยนะเจียบปะล่ะ วันนี้เรามาย่านเขาเรียกอะไรสามย่านได้ไหมถ้าเอาภาพเข้าใจง่ายๆหาข้าวกินแถวจุฬากันมันไม่ได้มานานนะทำไมเราถึงต้องมากินถึงขนาดนี้ว่าอ๋อหนึ่งเป็นร้านอาหารจีนนะสองคือฝีไม้ลายมือกับการใช้ไฟของเขาเวลาประกอบอาหารมันอร่อยมากเดี๋ยวเราจะพาไปกินกัน วันนี้เรามาย่านสามย่านนะสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือรอบตัวเปลี่ยนไปหมดเลยนะแต่ว่าในสามย่านยังมีร้านอาหารเด็ดๆที่เป็นตำนานอยู่อีกเยอะเลยแล้ววันนี้เป็นหนึ่งร้านที่เรามากินตำนานของเขาให้อยู่ในความทรงจำของเราเห็นหน้าร้านเงียบๆเนี่ยเข้ามาข้างในนี่คนเพียบเลยนะครับนี่คือหนึ่งร้านในยุทธจักรที่คุณต้องมานี่คืออี่โภชนาครับ นี่คือบะหมี่หมูย่างใช้เป็นส่วนสันคอมันจะต้องนุ่มๆมันจะออกแบบชมพูไปทางขาวนิดๆกำลังดีเลยชื่อว่าบะหมี่อ่ะทีเด็ดมันจะต้องอยู่ที่เส้นอันเนี้ยมันเป็นบะหมี่เส้นเล็กมันน่ากินมาก โปะหมูแดงเข้าไปอย่างนี้นะ มันหอมมากมันมีความเค็มของมันอยู่นิดๆมันทำให้รสชาติของบะหมี่เนี่ยกินแล้วมันจะกลมกล่อม จานถัดมาครับอันนี้คืออส่วนกระทะร้อนนะด้านในจะใช้ตัวหอยนางรมจะทอดกรอบเหมือนหอยทอดเพราะฉะนั้นเมนูนี้ที่คุณสั่งคุณจะได้กินอส่วนปนกับหอยทอดด้วย แป้งปรุงมาดีมาก มาถึงอันนี้นี่คือปูผัดผงกะหรี่ของอี่โภชนาเขาจะเป็นแบบนี้ความเก่งของอี่นะใช้ไฟเก่งเพราะเมนูพวกนี้มันจะต้องร้อนไฟมันต้องโหมขึ้นมาแบบสม่ำเสมอวันนี้เราขอเป็นปูก้อนก็จะกินได้ง่ายๆอันนี้เราทานเยอะไม่ได้เพราะเราแพ้ปูนะ
ไม่กินพี่เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลอีกนะ
ตรงนี้มันลงมาจุฬาไงถ้าพี่ทันพี่จะไม่ตาย
โอ้ยพี่ไม่ตายอย่างนี้หรอก
อ๋อพี่ต้องตายไงเหรอ
พี่ต้องโดนตาย
มาถึงทีเด็ดอันหนึ่งไส้พะโล้ทอดอันนี้มันเป็นไส้หมูนะ texture ไส้ข้างในมันอะมันกรอบข้างนอกแล้วมันนุ่มข้างในคือข้างในมันเกิดจากการตุ๋นน่องพะโล้เนี่ยประมาณ4ชั่วโมงใช้ไฟเลี้ยงมาเรื่อยๆมันถึงจะได้ไส้ที่แบบนุ่มหนึบและกรอบ อร่อยมากเลยอะ แล้วมาถึงอันนี้นะนี่คือกุ้งเจียนนะครับอันนี้เป็นเมนูเก่าแก่ของที่ร้านเลยคือมันเป็นกุ้งสดอะแล้วเนื้อมันฟูออกมาข้างนอกนี่คือคะน้าไทยงั้นเดี๋ยวน้องๆกินกุ้งไปนะเดี๋ยวพี่เสียสละกินคะน้าให้พี่ชอบ มันกรอบมันหวานมันไม่เหม็นเขียวเลยนะมันไม่มีเสี้ยนด้วย หัวอร่อยมาก นี่แห่กึนทอดและน้ำจิ้มบ๊วยบ้านนี้ก็ทำเองด้วย ดูเนื้อเขานะทั้งหมดมันเกิดจากการเอาเนื้อกุ้งห่อด้วยฟองเต้าหู้ถึงเวลาเราจะทอดใช่ไหมเขาหั่นก่อนเพราะเขาต้องการให้ผิวสัมผัสตรงนี้สุกกรอบ น้ำจิ้มบ๊วยหอมมากหอมสุดๆมาเฮ้ยบ๊ะจ่างไหนดูนี้ดูไส้ก็ดิถั่วสวยหมดเลยเห็นป่ะนี่เผือกมีกุ้งแห้งมีไข่เค็ม โหยอร่อยว่ะ ปิดท้ายเราจะจบด้วยเผือกหิมะ ข้างในมันเป็นเผือกจีนนะเนื้อเผือกดีมากเลยอะแล้วเขาหั่นมาขนาดพอดีคำเลยตัวเผือกมันจะมีความมันเนื้อมันจะแบบนุ่มของมันเลยแล้วก็ตัวน้ำตาลเนี่ยเขาปรุงมาดีเลยนะครับมันจะมีความหอมของผักนิดๆแล้วกินแล้วก็กำลังพอดีเลยอร่อยว่ะวันหนึ่งอาหารที่เราเห็นมันตั้งแต่เด็กๆเมนูที่เป็นอาหารแห่งความคิดถึงเหล่านี้มันกำลังจะหมดไปตามวันเวลาเรื่อยๆนี่คืออีกหนึ่งร้านในย่านสามย่านที่เขาใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองมา50กว่าปีกับเมนูที่เป็นแบบไทยจีนแบบนี้ฮะมากินกันได้เลยนะครับอี่โภชนาจะอยู่ห่างจากพีทีหลานหลวงของเราประมาณ4 กิโลเองคุณมาได้เลยครับหาที่จอดเอาเลยแล้วถ้าคุณอยากกินอาหารที่เป็นสไตล์แบบนี้รสชาติดั้งเดิมแบบนี้อี่โภชนาคือคำตอบครับถ้าชอบเทปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สุขเต็มแม็กฝากแชร์เรื่องราวอาหารเหล่านี้ออกไปให้เยอะที่สุดเลยครับหวังว่ามีความสุขนะครับวันนี้สวัสดีครับ